น้ำลึกเท่าไรหยั่งได้เท่าไรลึกใจมนุษย์สุดลึกนึกฉงนรู้อะไรรู้ได้เว้นใจคนกระแสชนหยั่งได้ก็สายบัว สวัสดีครับ เช้าๆนี้ พอจะ <coughs> เบาปวดฟันได้หน่อยนะครับ ก็เริ่มจะมีคารมคมคายนิดๆยังระบมอยู่นะครับ ปวดฟัน แม้ใครไม่เป็นไม่รู้นะครับปวดฟันวันนี้เรา ไปแถวๆงาวแหละนะครับพาเพื่อนๆไป นะครับ พอดี ทำช่อง YouTube ด้วยนะครับเพื่อนๆ ก็ แก้ปวดฟันก็เอาคลิปไปลง YouTube นะครับขอบคุณที่ติดตาม นะครับวันนี้ก็มาทักทายกันนะครับพอจะ พูดคุยได้แล้วนะครับ พอจะกินข้าวได้บ้างละข้าวต้มนะครับ ปวดฟันก็ทรมานนะครับ ก็เลยมาทักทายเพื่อนๆ ไม่ค่อยได้ พบปะเพื่อนเลยนะครับ อายนะครับปวดฟัน ยังดีอยู่นะครับยังดีอยู่ นะครับยังสบายสบายแต่ว่าปวดฟัน เป็นอะไรที่ เจ็บปวดมากในชีวิตนะครับ ไปก่อนนะครับเพื่อนๆนะครับยังคิดถึงทุกคนสวัสดีครับ